เดี๋ยวเราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เลยเนาะอ่ะตอนนี้นะผมยอดคนดู stream ไลฟ์สดของในแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานะผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับผมแล้วแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันเลยด้วยนะครับผมเอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดู stream ไลฟ์สดในแพลตฟอร์ม TikTok กันนะครับผมเผื่อสำหรับใครที่อยากจะ stream ไลฟ์สดแล้วไม่มีคนดูเดี๋ยวมาทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆกันได้เลยนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยให้ท่านผู้ชมนะผมได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมนะผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำการตามผมกันได้เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็พอได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ผมที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อกับสมัครสมาชิกกันด้วยสำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกและจะทำการนะผมอาจจะไม่มีสมาชิกก็ให้ท่านผู้ชม ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกที่ตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลยอ่ะแล้วเราก็ได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกนะผมที่หน้าต่างตรงนี้นะที่นี้เขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะผมให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อสมัครสมาชิกกันได้อ่ะหรือว่าใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วนะผมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาเพื่อมาลงชื่อใช้งานกันก็ได้เลยแล้วผมก็กดลงไป อ่าแล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วนะผมที่ในตัวของเว็บไซต์ผมที่หน้าต่างแรกเนาะก็ก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันเลยนะครับผมที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้เรานะผมได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการตามผมก็ได้เลยเนาะหรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้นะผมให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะดูกันเอาไว้ผมให้ได้เป็นยอดเงิน ที่ได้มาใช้งานทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้เนาะแต่ถ้าหากว่าเกิดมีใครได้ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะผมยอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะไม่มี หรือว่าใครที่เคยเข้ามาใช้งานแต่ยอดเงินก็อาจจะหมดกันไปก่อนที่จะมาใช้งานทำการอะไรท่านผู้ชมผมสามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนนี้ไปก่อนได้เลยนะผมที่หน้าต่างการเติมเงิน อ่ะแล้วก็ท่านผู้ชมได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการเติมเงินนะผมที่หน้าต่างตรงนี้นะที่นี้เขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้นะผมให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ แล้วก็ยังจะมีช่องทางในการเติมเงินให้กับท่านผู้ชมได้เลือกเติมเอ่อเติมเงินกันได้ด้วยอยู่นะครับผมตั้งห้าช่องทางกันเลย หากเราได้เข้ามากันแล้วสะดวกและรู้จักช่องทางไหนในการเติมเงินณห้าช่องทางนี้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเลือก แล้วก็ทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเลยเนาะหรือว่าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วนะผมอาจจะมียอดเงินกันอยู่แล้ว หรือว่าเติมเงินไปเสร็จแล้วท่านผู้ชมผมสามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้เลยผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ อ่ะเดี๋ยวเราก็ได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วนะผมที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราเนาะทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ส่งหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้มาเลือกที่แพลตฟอร์ม TikTok เรากันไปก่อนผมทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ส่งหมวดหมู่ที่เราต้องการก็คือการเพิ่มยอดคนดู stream ไลฟ์สดของใน TikTok เราก็เลื่อนหาลงมาดูอ่าก็จะมีบริการอยู่ตรงนี้กันเลยนะผมผมจะขอเลือกเป็นอันที่สองอันนี้แล้วกันนะผมก็กดกันไปอ่ะพอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่ที่ต้องการทีนี้ก็จะมาเลือกกันต่อที่ส่วนบริการนะผมผมจะขอเลือกบริการเป็นอันแรกกันเลยแล้วกันเนาะ แล้วพอท่านผู้ชมเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการที่ต้องการทีนี้ให้กดกลับมาที่ส่วนคลิป TikTok เออไลฟ์สดของ TikTok ของท่านผู้ชมผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์อ่ะแล้วพอได้ลิงก์ไลฟ์สด TikTok กันมาได้แล้วทีนี้ให้เอาลิงก์มาวางแล้วก็พอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไปแล้วก็พอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วกันแบบนี้ ทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลยนะผมก็กดสั่งซื้อกันไป อ่ะเราก็ได้กดสั่งซื้อกันได้แล้วที่ในคำสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะดูกันได้ได้แถมในการสั่งซื้อเผื่อมีใครสั่งซื้อกันไปอยากจะเช็คดูว่ายอดออเดอร์อาจจะมีปัญหากันหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเกิดข้องอะไรยังไงไหมนะผมท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงหน้านี้ของตัวเว็บไซต์กันไปได้ผมที่คำว่าคลิกที่นี่หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อกันกันได้นะผมแล้วเขาก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกให้เราได้มาดูยอดออเดอร์สถานะกันได้แบบนี้กันเลยเนาะก็ถ้าหากว่ามีใครที่ได้สั่งซื้อกันไปอยากจะเช็คดูกันก่อนนะผมว่าออเดอร์จะมีปัญหากันหรือเปล่าว่าสั่งซื้อกันไปแล้วจะราบรื่นไหมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงส่วนด้านนี้ไปได้เลยเนาะหรือว่าถ้ามีใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการตามผมกันไปแล้วสั่งซื้อกันไปแล้วยอดออเดอร์อาจจะมีการขัดข้องหรือว่าไม่ทันได้สั่งซื้อกันเลยแต่ก็มีปัญหากันไปแล้วก่อนจะสั่งซื้อสำหรับท่านผู้ชมคนใดผมที่กำลังใช้งานกันอยู่ในตรงเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาหรือเกิดขัดข้องกันเนาะท่านผู้ชมสามารถที่จะให้กดย้อนกลับมากันได้นะผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์แล้วเขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้าไปแล้วเขาจะมีช่องทางขึ้นมาแบบนี้สองช่องทางให้กดท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเลือกกันนะผมเพื่อได้ไปแจ้งปัญหาหรือว่าให้ติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินกันได้นะผมอยู่ตั้งสองช่องทางก็ได้ว่าหากเกิดมีปัญหาหรือเกิดขัดข้องอะไรยังไงก็เข้ามาที่ตรงด้านนี้นะผมแล้วก็ทำการเลือกแจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันไปได้เลยหรือว่าถ้ามีใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการตามผมกันอยู่แล้วที่ในตัวของเว็บไซต์อาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดขัดข้องอะไรยังไงเลยเราถูขอโทษด้วยนะครับผมอาจจะมีรีบพูดไปหน่อยเนาะอ่ะเดี๋ยวจะพูดช้าๆกันเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะก็เผื่อว่ามีใครผมได้ใช้งานทำตามผมกันมาแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดขัดข้องอะไรยังไงเลยเนาะแล้วได้ใช้งานกันไปแล้วรู้สึกว่าสนใจนะผมได้ใช้งานกันไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองให้เพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาได้เข้ามาใช้งานทำตามตัวเองดูนะผมท่านผู้ชมสามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ที่ส่วนตรงด้านนี้ของตัวเว็บไซต์ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะแค่ให้เราได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วนะผมที่หน้าต่างการแนะนำเพื่อนที่ตรงด้านนี้นะครับผมเผื่อว่ามีใครอยากจะมีเพื่อนนะผมให้เขาได้เข้ามาใช้งานทำตามตัวเองดูนะผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้แล้วก็มาทำการคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองกันได้ด้วยเนาะก็ได้ว่าหากว่ามีใครสนใจผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆก็ลองเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะหรือว่าหากใครที่ได้ใช้งานกันไปแล้วนะผมสั่งซื้อกันไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะดูยอดกันแล้วมากกว่ายอดจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงนะผมก็ลองกดย้อนกลับมากันได้ผมที่ในส่วนของไลฟ์สด TikTok เรากันนะว่าคนดูจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะก็อย่างไลฟ์สดของเรานะผมก็ตอนแรกจะมีอยู่ที่สองที่สามนะผมตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นเจ็ดนะครับผมก็ผมยังไม่มั่นใจนะผมว่าจะใช่ของที่เราได้ทำการกันไปอยู่หรือเปล่าผมก็ลองรีหน้าจอเช็คดูกันได้เนาะเพราะบางทีในการสั่งซื้อนะครับผมไม่ว่าเราจะสั่งซื้อกันไปเท่าไหร่นะครับผมบางทีเขาอาจจะค่อยๆขึ้นมาให้กับเราหรือบางทีเขาอาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนแล้วอีกที่เหลือก็ขึ้นมาสมทบนะผมในการดำเนินการของตัวเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็คอยดูแล้วคอยรอเช็คกันไปก่อนได้เลยเดี๋ยวผมจะคุมไม่ต้องไปใจร้อนเนาะอ่ะของผมก็น่าจะยังไม่ขึ้นมาทันทีแบบนี้นะครับผมก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะนั่งรอกันไปก่อนสักพักนะครับผมแต่อาจจะไม่ให้เวลามันเสียเกินไปนะผมเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวหรืออาจจะไม่เวลามันเสียของท่านผู้ชมนะผมก็อาจจะตัดภาพไปให้นะครับผมเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ไปเห็นตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วหรือว่าขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกัน เอาละครับผมก็เราก็กลับกันมาจากเมื่อกี้นะผมเดี๋ยวเราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เลยเนาะอ่ะตัวนี้นะผมยอดคนดู stream ไลฟ์สดของในแพลตฟอร์ม TikTok ของเรานะผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะครับผมแล้วแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันเลยด้วยนะครับผมเผื่อว่ามีใครได้เข้ามาดูผมกันแล้วเกิดสนใจแต่ยังไม่ทันได้เข้ามาทำตามก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่ผมได้แปะเอาไว้ให้เพื่อได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการตามผมกันได้ด้วยเนาะหรือว่าหากใครได้ได้เข้ามาใช้งานทำการตามผมกันอยู่แล้วอาจจะเกิดมีปัญหาหรือเกิดข้องอะไรยังไง ก็อย่าลืมนะครับว่าในตัวเว็บไซต์เขามีให้ได้แจ้งปัญหาหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ผมสำหรับในการติดต่อแอดมินที่ผมได้บอกกันเนาะหรือว่าหากใครนะผมได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วนะผมรู้สึกสนใจอยากจะกลับมาใช้งานเว็บไซต์กันอีกในตัวเว็บไซต์เขายังมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันให้กับเราได้สามารถที่จะมาดาวน์โหลดใช้งานกันได้ด้วยเนาะอ่ะและสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ผมก็ไม่มีจะพูดมากแล้วด้วยนะครับผมหากว่าวันนี้ผมอาจจะมีการพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยนะผมแต่ถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจสำหรับในตัวคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ